นั้นตอนนี้มันเหมือนแค่บางที่เริ่มทำ
ใช่
ใช่ไหมคะเริ่มอ่าเริ่มมีการปรับเปลี่ยนให้เห็นว่าทำธนาคารขยะนะขยะคุณมีมูลค่า
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีตลาดนัดขยะด้วยใช่ไหมคะเหมือนเอาเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้เหรอคะ
มี ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเธอเอาขยะมาฉันให้ไข่ไก่เธอ
ถูกต้อง
อ่าเธอก็ได้ของไปกินก็ก็แทนที่จะได้เป็นสตางค์แต่ว่าก็ได้วัตถุดิบ
ใช่ครับ ใช้วัตถุดิบใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่มันก็เป็นเป็นลักษณะของชุมชนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งซึ่งมันมีหลายที่ไหมคะที่เริ่มทำแบบนี้
ถูกต้อง มีความพยายามจากระดับชุมชนเนี่ยหลายที่
ค่ะ อืม
สิ่งที่ยากที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องตัวนวัตกรรมที่ผมเล่าเหล่านี้
ค่ะ
มากเท่ากับเรื่องการสื่อสารเพื่อให้ชุมชนเห็นว่า ขยะที่ท่านเห็นจนชินตานั้นมันแก้ได้อย่าชินกับมันนะ
อืม อืมอืมอืม
บ่อยครั้งที่ชุมชนบอกว่าโอ้ยเก็บไม่หมดหรอกคุณเอ้ยเดี๋ยวมันก็มาอีกน้ำขึ้นมันก็มาอีกฉันจะเก็บแค่ไหนมันก็ไม่หมดหรอกอยู่กับมันนั่นแหละฉันอยู่กับมันมาเป็นเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราบอกว่าเอาไหมล่ะเรามาลองทำกันดูก่อน
อืมอืม
บางชุมชน ชุมชนมดตะนอย นะอยู่ที่จังหวัดตรัง
ค่ะ
เขาตกลงกันได้แต่นี่ไม่อยู่บนเกาะนะก็อยู่บนชายฝั่งแต่เป็นชุมชนเล็กๆ
ค่ะ
เขาอยู่ในป่าชายเลนเขาตกลงกันเลยว่าใครรถขายอาหารรถขายสินค้าอะไรเข้ามาในชุมชนของเขานะห้ามมีพลาสติกเข้ามาเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากจะเอาของไปขายที่ชุมชนนี้อย่าได้ปรากฏว่าเอาถุงพลาสติกเอาอะไรต่างๆโผล่เข้าไปนะเขาจะไม่ให้ขายอะไรเขาไม่ให้ซื้อ
ถุงพลาสติก อ่า อืม
เห็นไหมความใจแข็งในการเปลี่ยนแปลงเรื่องความสะดวกเนี่ยตัวนี้แหละมันมาจากเรื่องการสื่อสารแล้วก็ต่อมาก็นำมาสู่เรื่องการที่ว่า ชี้ให้เขาเห็นว่า ถ้าเขารวบรวม มันได้คุณมูลค่ายังไง แล้วก็ทำสถิติพอทำสถิติเขาก็จะเริ่มเห็นประเด็นของมันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นว่า อย่างสินค้าประเภทแบบนี้จากร้านรวงต่างๆเนี่ยอันนี้จากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาเขาเอารวบรวมมาแล้วก็ใช้ขวดพลาสติกจากทะเลที่เก็บมาจากขยะเนี่ยนะครับเอามา
ค่ะ ค่ะ
ทอเป็นเส้นใหญ่
อ๋อนี่มาจากพลาสติก
ทอเป็นเส้นใหญ่และกลายเป็นถุงเป้
ค่ะ
ฮะถุงเป้ที่พับม้วนต่างๆเก็บมันได้ กลายเป็นว่าขยะทะเลพวกนี้ภาษาในสากลเขาเรียกมันว่า upcycle คือมันถ้าไปถึงทะเลซะแล้วขยะพวกนั้นมันจะไม่มีโอกาสกลับมาได้ง่ายๆแล้วเขาเอามันจากก้นต้นท้ายสุด
อืม อืม
เอากลับขึ้นมาเริ่มทำใหม่ อย่างนี้ก็เป็นการ upcycle
อืม
การทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไรต่อมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
อืม
แล้วก็มีคนอยากจะเชียร์เยอะเลยนะ
ค่ะ
ขอให้ทำมีเรื่องเล่าบอกออกมาส่วนกลางที่เป็นรัฐบาลท้องถิ่นก็ดีรัฐบาลกลางก็ดีก็ควรจะต้องไปคิด กฎหมายหรือโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องการทำค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับคนที่จะเป็นผู้ออกแบบเพื่อให้ลดการทำให้เกิดขยะ
อืม เนี่ยค่ะสำคัญเพราะว่ากำลังจะถามต่อว่าโอเคล่ะพี่น้องประชาชนที่เขาบอกกันว่าโอ้เขาก็เก็บได้ประมาณนึงแหละแต่ถ้าขยะมันมหาศาลอย่างที่ท่านบอกโอ้สี่แพใหญ่ๆเอาแค่แพเดียวหรือครึ่งแพไม่ต้องมากเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บกันไปได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าไปช่วยกันขับเคลื่อนตรงนี้ซึ่งณวันนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงคะ
องค์ความรู้เป็นเรื่องสำคัญ หลายองค์กรปกครองท้องถิ่นนอกจากไม่มีทุนยังไม่มีผู้รู้
อืม ค่ะ อ่าว่าจะบริหารจัดการอย่างไรหรือจะเก็บมันยังไงแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อ
เพราะฉะนั้น ว่าจะบริหารจัดการยังไง ใช่ ใช่ เกาะสมุยนี่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีขนาดพอสมควรนะครับ ขนาดนับเป็นหนึ่งอำเภอได้
อืม
แล้วก็ขยะของเขามีปริมาณเยอะ ผมไปดูตามเขามาเนี่ย ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีรอบแรกเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย จนมาบัดนี้เขายังมีปัญหาเรื่องเดิมอยู่ก็คือว่า ของเดิมเขาใช้วิธีตั้งเตา ตั้งบ่อเก็บบ่อกลบขยะ ก็ฝังไปจนกระทั่งมันนูนกลายเป็นภูเขา ต่อมาเขาก็ไปหาทุนมาจนได้ แล้วก็มาสร้างเตาเผาขยะ แต่ในการเผานั้นเนี่ย ถ้าเผาไม่เป็นแป๊บเดียวมันพังฮะ เตามันพัง มีหนำซ้ำยังมีประเด็นเรื่องว่าการเผานั้นเนี่ย เอาของที่ไม่ควรเผาไปเผาหรือเปล่า
อืม
ในที่สุดแล้วต้นทุนการเผาก็สูงมหาศาลในสุดเตาพัง อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เอาขยะทั้งเกาะวุ่งมุ่งมาที่เตาเผาตัวเดียวในเกาะนั้นเนี่ย ขยะจากทั่วเกาะมันจะเดินทางอุตลุดเลยนะ เพื่อเดินทางมาเพราะนั้นมีค่าเดินทาง สอง มันย่อมมีน้ำขยะ มันมีกลิ่นเหม็นของขยะมา มากองตรงนี้
อืม
เพราะนั้นชาวบ้านชุมชนที่อยู่รอบๆเตาเผานั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ในที่สุดก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่รับนะ ห้ามนะ ฉันไม่ให้มีการขยายอะไรอีกแล้วนะ ก็ต้องมาพูดกันถึงเรื่องว่า งั้นต้องไปเป็นเตาเล็กไหม กระจายตามที่ต่างๆ แต่ทีนี้ความรู้ต้องเข้ามาใช้ละ เพราะว่าเตาเล็กที่มีปัญญาเผาโดยไม่สร้างมลพิษนั้นเนี่ย อันนี้ยากขึ้นไปอีก เพราะว่าด้วยความร้อนถ้าต่ำกว่า หกร้อย องศาเซนติเกรดเมื่อไหร่ แล้วมีการเผาขยะนั้นเนี่ย จะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งที่เรียกว่าไดออกซินออกมาเอง ต่อให้ตอนในเผาเนี่ย เผามันได้ หกร้อย องศาจริงๆ แต่ตอนที่ค่อยๆปล่อยควันมันออกมาทางปล่อง ตอนที่มันอยู่ในปล่องนั้นอุณหภูมิจะค่อยลดลงเรื่อยๆละ พอเมื่อไหร่จากที่มัน หกร้อย มันเหลือสักต่ำกว่า หกร้อย ปั๊บ ตัวมันเองกลายเป็นไดออกซินปุ๊บขึ้นมาใหม่ทันที จึงต้องมีการเผาควันนั้นอีกรอบหนึ่ง
อืมโอ้
ถ้าทำอย่างนี้ในระบบเตาเล็กเนี่ย โอ้โห ยังนึกไม่ออกเลยนะครับ
ค่ะ
รู้ว่ามีแต่แพงมากเลย
อืม
ที่จะทำอย่างนั้น แล้วก็คำถามก็คือว่าถ้ามีตั้งเตาแปลว่าคุณต้องมีขยะมาป้อนมันไปเรื่อยๆนะ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณบริหารจัดการขยะเสร็จแล้วไอ้เตานี้มันจะทำยังไง
อืม
มันก็มีแนวคิดหลายวิธีครับ มีตั้งแต่ว่าถ้าเตานี้ติดตั้งเสร็จแล้วทำจนกระทั่งที่นี่มีบริหารจัดการจนกระทั่งเปลี่ยนไม่มีเชื้อเพลิงขยะมาให้เผาแล้ว ถอดย้ายถ้ามันเล็กพอนะ ย้ายไปช่วยที่เกาะอื่น อันนี้ก็จะช่วยค่อยๆเคลียร์ไป แต่มันนานนะ
แต่ แต่มันต้องมีองค์ความรู้
โอ้โหสารพัดองค์ความรู้
ที่มากพอ
ใช่
ใช่ไหมคะ?